ไผเป็นหนี้กระท่วงกับผู้นั้นสาโอเคบ่ ไม่ยังยังเก่าว่องว่องว่อง แล้วเพื่อนท่วงแล้วเอามาเด้อแต่นั่นสิได้ครับผมไปคุณกินปลามาพี่กินเขาเขาหลังเล่งพาไปกินหมูได้อืม เนาะโอเค <laughs> อ่ะสุดท้ายครับโฉนดที่ดินนะครับ คุดแดง คุดแดงเป็นยังครับคุดแดง โฉนดที่ดินเอาให้เบิ่งโฉนดว่า อ่าคุดแดงครับแถบแถบแถบเอาผมเอาโฉนดมาให้ครับผมอ่า มักกันเนาะเนาะอ่าโฉนดนี่นี่ คุดแดงเขาเรียกว่า คุดแดงครับท่าน โฉนดนะครับนสสี่นี่คือโฉนดนะใส่จำนองซื้อขายได้เลยครับถ้าเป็นนสสามเลยครับที่เป็นคุดยังนสสามที่เป็นคุดเขียวได้ต้องมีคำว่าก็ก็ก็ ก็ไกลนั่น มีลูกทายทางอากาศ สิดีกว่าคันที่ซื้อที่ซื้อที่โฉนดซื้อที่โฉนดก็พอแล้วถ้าที่ร่องจากซื้อที่มีโฉนดแล้วก็ต้องซื้อที่นสสามก็ เขียวเด้อคุดดำครับเป็นนส สาม บ่มีลูกท้ายทางอากาศอันนี้ ซุ่มเสี่ยงกัน นะครับเวลาซื้อขายต้องเบิ่งได้เวลาลูกบ้านเฮาบอกในลูกบ้านสิซื้อที่ซื้อสร้างเฮียนสร้างสร้างทำเป็นการอาศัยนี่ก็ต้องเบิ่งนำครับผมแล้ววันนี้ที่ที่เสียภาษีดอกหญ้าเขาเอิ้นอิหยังบ่ครับท่านผู้นำ ท่านครับ ภาษีบรรลุเขาเก็บอยู่บ่ตอนนี้ตีนึกว่าเก็บสิแจ้งเพิ่นมาจับนี่ <laughs> บ่เก็บยกเลิกแล้วเนาะครับเนาะปัจจุบันแต่เขาอย่าออกจากที่ครอบครองเลยครับที่โฉนดนี่ถ้าหากเข้าไปอยู่ในที่เกินเวลาสิบปี เสียสิทธิ์เลยครับเอาเออเราครอบครองปักปัก ครอบครองหรือปักเอาครอบครองปรปักษ์ครับผม ผู้ใดมีที่แต่ของนี่ปล่อยที่ของลกล่างว่างเปล่าแล้วมีคนเข้าไปอยู่เกินสิบปีครับที่โฉนดนะครับเสียสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ ลองต่อศาลได้สิทธิ์ทันที